ดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ยายวิไลกับยายร้อยสิพามากินลูกชิ้นใหญ่เด้อค่ะ มามากินนำกันเด้อค่ะ มามามา มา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 สิพากิน อืม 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 อืม
โอ้
อืม
ลูกชิ้นใหญ่มันคือใหญ่เลย
อืม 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 อืม
ไอ้ที่บอกว่า
อืม อืม อืม
ปั้นยักษ์ปั้นโขเลยโถ
อืมมามามา แซ่บแซ่บหลาย อืม ย่างย่างพ่อม อืม แซ่บ อืม จ้ำจ้ำ อืม อืมเอา
เรียกกินไปเลย
สวัสดีค่ะ
อืมอืม มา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 อืม อืม มื้อนี้ก็ไปกลมันแซงเด้อมื้อนี้ก็ได้น่าจะสี่ห้าโลอยู่ มาจะเชียง
มา <laughs>
อืม โอ้แซ่บแซ่บ อืม อืม เดี๋ยวมากินนำกันเด้อ
ลูกเตี๋ย
ลูกชายเจ้าก็สิเห็นพยายามไป
อืม
มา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  อืม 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 ยังแซ่บยังแซ่บเว้ย เห็นมันแซ่บค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บนี่แม่นี่ลูก นี่ลูก นี่แม่
ใสคนไหนเป็นแม่คนไหนเป็นลูก
คนลูกนี่คุณแม่
นี่แม่ โอ้นี่นี่ลูก นี่แม่
แม่กับลูกเด้อกินอยู่นำกันเนี่ย อืม อืม แม่เมียมันแต่คนมันแจ้งมากินบักจีนนำกันเด้อมื้อนี้